สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบ แล้วก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวัน ในแต่ละวันนั้นผมก็จะไปค้นคว้าไปค้นหานำเรื่องราวนำวีรกรรมของทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัย มาเล่าให้พี่น้อง FC ได้ฟังกัน ฟังแล้วอาจจะถูกใจบ้าง อาจจะไม่ถูกใจบ้าง ก็ต้องขออภัยพี่น้องมาณโอกาสนี้ เพราะว่าเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้นำมาเล่านั้น มันเป็นเรื่องราว มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตแทบทั้งสิ้น และการเล่าของผมนั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยกับเจ้าหน้าที่ของรัฐเกิดความแตกแยก ขาดความสามัคคีกัน แต่เล่าเพื่อให้เป็นบทเรียน เล่าเพื่อให้พี่น้องเยาวชนคนไทยที่เข้ามารับชมรับฟัง ได้มีความผูกพัน ได้มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้วยเหตุนี้ก็เลยนำเรื่องราวจากสนามรบมาเล่าให้พี่น้องได้ฟัง สำหรับคลิปนี้ก็จะเล่าเรื่องราววีรกรรมเขตงานอีสานใต้ เป็นการปฏิบัติภารกิจของทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัย ในพื้นที่เขตงาน 205 เขตงาน 207 หรือที่พี่น้องเรียกกันจนติดปากว่า เขตงานอีสานใต้ ภารกิจนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงปีพ.ศ. 2525 ในพื้นที่อำเภอปากช่อง อำเภอปักธงชัย อำเภอครบุรี กิ่งอำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา อำเภอตาพระยา อำเภอวัฒนานคร อำเภอสระแก้ว อำเภอกบินทร์บุรี อำเภอนาดี อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี ในอดีต ซึ่งแผนยุทธการที่ผมกำลังเล่านี้ มีชื่อแผนยุทธการว่า ยุทธการยุทธชัย 3 ยุทธการนี้เป็นยุทธการใหญ่ และข้อมูลที่กำลังเล่าอยู่นี้ เป็นเรื่องราวเหตุการณ์ในวันที่กำลังพลทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัย ได้ปะทะหนักกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ จากเรื่องราวเหตุการณ์ที่ปะทะหนัก และมีกำลังพลทหารพรานได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายนาย ผมก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับ การปฏิบัติภายใต้แผนยุทธการยุทธชัย 3 ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2525 จนถึงวันที่ 30 กันยายน 25 การปฏิบัติในครั้งนั้นก็แบ่งภารกิจออกเป็น4ส่วนนะครับ4ชก ก็คือชกยงยุทธ ชกยงยุทธเนี่ยนะครับให้ควบคุมดูแลพื้นที่อำเภอปากช่องอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมามีกำลังพลทหารพรานเข้าปฏิบัติภารกิจในครั้งนั้นจำนวน5กองร้อยทหารพรานจู่โจม1ฐานยิงสนับสนุนคือให้ดูแลควบคุมพื้นที่ป่าภูเขาด้านอำเภอปากช่องก็คือเทือกเขาใหญ่เทือกเขากระแพงเทือกเขาแผงม้าในพื้นที่แถบนี้นะครับ ส่วนหน่วยเฉพาะกิจธงชัยให้ดูแลพื้นที่ด้าน เชิงเขาตอนใต้อำเภอนาดีอำเภอประจันตคาม แล้วก็เชื่อมต่อกับอำเภอปักธงชัย นะครับมีกำลังพลทหารพรานจู่โจม3กองร้อย ส่วนหน่วยเฉพาะกิจพิทักษ์นะครับ ดูแลผืนป่า ในอำเภอคอนบุรีกิ่งอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา มีกำลังพลทหารพรานจู่โจมของค่ายปักธงชัยเข้าปฏิบัติการในครั้งนั้นจำนวน6กองร้อย และ2ฐานยิงสนับสนุน ส่วนหน่วยเฉพาะกิจสุริยา ก็ดูแลผืนป่าดงดิบด้านอำเภอคอนบุรีกิ่งอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมามี ฐานยิงสนับสนุนอีก2ฐานยิงนี่คือ การวางกำลังเข้าไปปฏิบัติภารกิจตามแผนยุทธการ ยุทธชัย3นะครับ ในช่วงแรกๆพี่น้องนะครับเขาก็มีการรวบรวมกำลังพลแล้วก็แบ่งกำลังพลออกเป็น4ส่วนตามที่ผมได้เล่าให้ฟัง กำลังพลบางส่วนบางหน่วยนะครับก็ขึ้นรถโตโยต้าไดอาน่าของบกชค13นี่แหละครับเข้าไปในพื้นที่ก็วิ่งไปทาง อำเภอปากช่องเลี้ยวซ้ายออกไปทางบ้านหมูสีบ้านคลองเดือออกไปทางหนองจอกบ้านเลือไทยนะครับไปทางด้านนั้นนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ บุกเข้าไปทางด้านบ้านไทยสามัคคี บ้านบุไผ่แถวแถวกม79ก็คืออำเภอวังน้ำเขียวปัจจุบันนั่นเองแต่ก่อนเป็นพื้นที่ยึดครองของผกค นะครับ กำลังพลบางส่วนเนี่ยนะครับขึ้นฮอจากค่ายปักธงชัยเข้าไปในพื้นที่ป่าภูเขาด้านอำเภอคอนบุรีกำลังพลอีกบางส่วนก็ขึ้นรถบัสสีส้มของเจ๊เกียวจากค่ายปักธงชัยมุ่งหน้าไปที่อำเภอโชคชัยเลี้ยวขวามุ่งหน้าอำเภอคอนบุรีนะครับก็เลี้ยวขวาเข้าไปที่บ้านโคกกระชายออกไปตรงนั้น นะครับก็เข้าไปในผืนป่า อีกส่วนหนึ่งนะครับ ขึ้นฮอไปลง ในพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอเสิงสางกับอำเภอวัฒนานคร แถบนั้นพอฮอมันบินเข้าพื้นที่พี่น้องโอ้โหถูกกองกำลังของผกคเนี่ย เขาโจมตีอย่างหนักนะครับเสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ยโอ้โหกึ้มกำกึ้มกำ คือหนักมาก ในช่วงแรกๆมีฮอของฝ่ายเราถูกยิงตก1ลำ นะครับไม่สามารถที่จะ นำลงยังพื้นที่เป้าหมายได้ ต้องใช้ฮอนะครับที่เสียการทรงตัวแล้วเนี่ย นักบินเขาก็เก่งนะครับประคองฮอไม่ให้ร่วง ประคองฮอไม่ให้ตก ประคองไปจนถึง ป่าหญ้าคาแห่งหนึ่งจากนั้นค่อยๆล่อนลง ส่วนฮอที่ติดตามมานะครับเขาจะมีปืนกลนะครับพวกปืนกล 93 พวก อาวุธหนักที่อยู่บนฮอนะครับจากนั้นก็บินวน ปับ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 นะครับคือบินดูแลควบคุมนะครับจากนั้นก็ยิงปะทะกับผกคที่อยู่ยังภาคพื้นดินด้านล่างนะครับในท้ายที่สุดทางนักบิน ลำที่1นะครับท่านก็สามารถนำฮอล่อนลงจอดในพื้นที่ป่าหญ้าคาได้เป็นผลสำเร็จนี่คือในช่วงแรกๆพูดง่ายๆมันไม่หมูเลยการปฏิบัติภารกิจในผืนป่าเขตงานอีสานใต้หรือว่าเขตงาน205 207ในครั้งนั้น นะครับ แต่นะครับในช่วงนั้น แต่ละหน่วยเฉพาะกิจเนี่ยเขาจะส่งกำลังพลทหารพราน ให้แปรสภาพจากกองร้อยทหารพรานที่ตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ตามพื้นที่ต่างๆเนี่ย ให้เป็นหน่วยจรยุทธ์พี่น้อง ค่ำไหนนอนนั่นเหมือนนกขมิ้นเหลืองอ่อนอย่างที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังตื่นเช้ามา หุงข้าวปลาอาหารรับประทานเสร็จเรียบร้อยก็เดินทางต่อการเดินทางในผืนป่ามันไม่ง่ายมันไม่หมูป่าใน พื้นที่เขตอำเภอเสิงสางอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาหรือว่า อำเภอวัฒนานครอำเภอสระแก้วแถวกบินบุรีพวกนี้ในผืนป่าโอ้โหมันเป็นป่าดงดิบพี่น้อง มีความยากมีความลำบากในการย่ำเท้าเดินทางการย่ำเท้าเข้าไปในผืนป่า แต่ละก้าวเนี่ยพี่น้อง มันมีอันตรายมากมายเหลือขนานับจริงๆไม่ว่าจะเป็นพวกกับดักที่พรานป่า เขาเอาไป ดักสัตว์นะครับพวกปืนแก๊ปพวก แห้วพวกจันห้าวอะไรต่างๆนะครับนี่ก็อันตรายจากนั้นก็จะมีพวกกับระเบิดไม่ว่าจะเป็นพวกฝักข้าวโพดพวกกบกระโดดพวกระเบิดแสวงเครื่องชนิดต่างๆที่ผกคเขานำมาดักไว้สังหารพี่น้องทหารพราน นะครับนี่คืออันตรายแต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะอันตรายยังไง การปฏิบัติภารกิจในครั้งนั้นก็จำเป็นต้องเดินหน้าต่อนะครับ จนกระทั่ง วันที่1สิงหาคม 2525 กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่941นามเรียกขานว่าจอมคาถากองร้อยนี้มีบทบาทมีวีรกรรมการสู้รบ ค่อนข้างเยอะนะครับต้องยอมรับนะครับ ก็ได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือบอกว่าให้ออกลาดตระเวนมุ่งหน้าไปทางด้านทิศใต้ของผืนป่าภูเขาลูกนั้นนะครับ ในระหว่างการย่ำเท้าเดินทางนะครับ ในช่วงแรกๆมันก็ไม่มีอะไรพี่น้อง ก็พบเพียงร่องรอยเส้นทางการเดินของพรานป่าของกลุ่มผกค นะครับ หรือว่าพวกมอดไม้ที่เขาไปตัดพวกต้นไม้นะครับนำชากลากออกมา บางครั้งไปเจอพวกร่องรอยพวกเขาไปตัดเอาพวกต้นสีเสียดนะครับ แล้วก็ร่องรอยของพวกพรานป่าที่ออกไปล่าสัตว์ในยามค่ำคืนนะครับ ก็เจอ แต่มันไม่มีสิ่งบอกเหตุใดๆเลยว่า มันจะมีเรื่องราวมันจะมีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นกับ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 941 จอมคาถา ย่ำเท้าเดินทางไปจนกระทั่งเวลาประมาณสัก 16 นาฬิกา นะครับ 16 นาฬิกาในป่าดงดิบนะครับ อากาศมันก็ครึมๆนะพี่น้อง ประมาณสัก5 โมง 5 โมงเศษๆเนี่ยผืนป่าเนี่ยมืดแล้วนะครับ มองอะไรแทบไม่เห็นแล้วนะครับ ในระหว่างนั้นก็ไปตรวจพบกับผกค นะครับ ไม่ทราบจำนวน ในระหว่างที่พอตรวจพบปุ๊บเสียงปืนเสียงระเบิดปะทะกันดังตุ้มตั้มตุ้มตั้มปับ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 คือมันยิงกันเขาก็ยิงเราเราก็ยิงเขาเกิดการปะทะกันอย่างหนัก ในวันนั้นนะครับ แล้วผู้นำหน่วยที่ เคลื่อนกำลังเข้าไปในครั้งนั้น ก็จะมีร้อยตรีเสมอเครือเนตรท่านเป็นนายทหารฝ่ายยุทธการของบกชค513ค่ายปักธงชัย ก็ร่วมเดินทางไปในครั้งนั้นด้วย ทำยังไงได้พี่น้องเกิดการปะทะหนักเขาก็ยิงเราเราก็ยิงเขาเขาก็หวังสังหารเราให้ได้ฝ่ายเราก็หวังที่จะสังหารผอคให้ได้ เพราะภารกิจของทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยเนี่ย ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อเป็นหน่วยล่าสังหารโดยตรง นะครับ เมื่อเกิดการปะทะกันหนักในช่วงแรกๆนะครับ เราก็ทำท่าเหมือนเราจะเพลี่ยงพล้ำเหมือนว่าจะสู้เขาไม่ได้ แต่ด้วยหัวใจที่เด็ดเดี่ยวหัวใจที่มุ่งมั่น ด้วยความกล้าด้วยความบ้าระห่ำของ ทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยเนี่ย ก็สามารถขับไล่ กวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ออกจากพื้นที่บริเวณนั้นได้ เมื่อผกคเขาสู้เราไม่ได้เขาถอนกำลังถอยเข้าไปในผืนป่าทางด้านทิศใต้พี่น้อง ร้อยตรีเสมอเครือเนตรบอกว่าไม่ได้ ปล่อยให้ผกกลุ่มนี้ มันลอยนวลไม่ได้จะต้องติดตามจากนั้นก็ย่ำเท้านะครับบุกเข้าไปในผืนป่าทางด้านทิศใต้ การปะทะกันในวันนั้นดังขึ้นเป็นระลอกระลอกระลอกนะครับแต่ในท้ายที่สุดนะครับทางฝ่ายเรานะครับเคลื่อนกำลังเข้าไปมันมีบางจังหวะนะครับก็ไปหลงกล ทางฝากฝั่งของผกค ร้อยตรีเสมอเครือเนตรได้เหยียบกับระเบิดดังตุ้มขึ้นมาพี่น้อง ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสในช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็มีพี่น้องเพื่อนพ้องทหารพรานจู่โจมจากกองร้อย 941 จอมคาถาก็ได้รับบาดเจ็บอีกหลายนายเหมือนกัน วันนั้นเหมือนใบไม้ร่วงเลยพี่น้อง เพราะกับระเบิดที่มันดังตุ้มขึ้นมา มันไม่ได้ รับบาดเจ็บเฉพาะร้อยตรีเสมอเครือเนตรนายทหารยุทธการของบกชค513ค่ายปักธงชัยเท่านั้น แต่มีกำลังพลทหารพราน นะครับ ได้รับบาดเจ็บอีกหลายนาย แต่ด้วยหัวใจที่เด็ดเดี่ยวด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นนะครับ ก็ยิงต่อสู้จนผคเนี่ยมันสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ก็ถอนกำลังหลบหนีไป ทางฝากฝั่งของทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยของร้อย941จอมคาถาเขาก็มาสำรวจตรวจกำลังพลพบว่า มีผู้เสียชีวิตในพื้นที่การสู้รบในวันนั้น สองนาย หนึ่งในสองนายก็คือร้อยตรีเสมอเครือเนตร แล้วมีกำลังพลที่ ได้รับบาดเจ็บ ในช่วงนั้น7นาย นี่คือการปะทะครั้งยิ่งใหญ่ของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยในผืนป่าเขตงาน 205 207 หรือว่า เขตงานอีสานใต้นะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ หลังจากนั้น พรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องที่รอดชีวิตจากการสู้รบในวันนั้น ก็หามร่างของร้อยตรีเสมอเครือเนตรแล้วก็ผู้เสียชีวิตออกจากผืนป่า นำส่ง โรงพยาบาล ส่วนศพของผู้กล้าทั้งสองนายก็ถูกส่งกลับไปยังภูมิลำเนาบ้านเกิด เพื่อให้ครอบครัวญาติมิตรทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ นะครับ นี่คือ เหตุการณ์ที่มันรุนแรงในช่วงแรก แต่ต่อมาพี่น้อง วันที่ 4 สิงหาคม 2525 เวลา 13:30 น.กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 966 นามเรียกขานที่พวกเราในค่ายปักธงชัยเรียกก็คือพรานพิทักษ์ไทย กองร้อยนี้เป็นกองร้อยที่มีประวัติการสู้รบค่อนข้างที่จะดีและโดดเด่น ไม่แพ้ไม่แตกต่างไปจากกองร้อยอื่นๆ คือมีวีรกรรมการสู้รบเนี่ยคือหลายยุทธการนะครับ ก็ปฏิบัติภารกิจอยู่ในผืนป่านะครับ ขึ้นตรงกับ เฉพาะกิจพิทักษ์ นะครับ ก็ได้รับคำสั่งเหมือนกันบอกว่าให้จัดกำลังพลออกลาดตระเวนครอบคลุมพื้นที่การปฏิบัติการให้ได้ทั้งหมดเพราะอย่างนั้นเมื่อรับทราบคำสั่งก็เคลื่อนกำลังออกจากฐานปฏิบัติการย่ำเท้าจรยุทธ์เข้าไปในผืนป่า ช่วงนั้นทหารพรานทุกหน่วยเฉพาะกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นชกยงยุทธชกธงชัยชกพิทักษ์ชกสุริยาเนี่ย ใช้วิธี จรยุทธ์เข้าไปในผืนป่าเพราะว่าพื้นที่เป้าหมายเนี่ยมันมีหมดแล้วพี่น้องฐานผคอยู่บริเวณใดบ้างพิกัดใดบ้างนะครับคือมีหมด รอให้เราเคลื่อนกำลังเข้าไปโจมตีเท่านั้นเอง แต่สมัยก่อนพี่น้องการปราบปรามผกคเนี่ยมันไม่มีปืนใหญ่ยิงสนับสนุนเต็มที่ก็ใช้ฮอกันชิป ยิงสนับสนุน นะครับ หลังจากที่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 966 พรานพิทักษ์ไทยเขาย่ำเท้าเดินทางเข้าไปในผืนป่าตามที่ผมบอกนะครับคือเวลา 13:30 น.เกิดการปะทะกับผกคการปะทะในวันนี้ไม่แตกต่างจากวันที่ 1 สิงหาคม 2525 คือปะทะกันหนักมากเสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ยดังกึกก้องกัมปนาทไปทั่ว ป่าภูเขา พวกสัตว์ตัวเล็กสัตว์ตัวน้อย สัตว์ตัวใหญ่พวกเสือสิงห์กระทิงแรดพวกช้างพวกกระทิงเนี่ยวิ่ง หายแนบเข้าไปในป่าลึกพี่น้องเพราะว่าเสียงปืนเสียง ระเบิดที่ทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยกับผกคเขาปะทะกันนั้นปะทะกันหนักมากมีการใช้จรวด RPG มีการใช้ เครื่องยิงลูกระเบิด M79 มีการใช้คอแสวงเครื่อง61เนี่ยยิงถล่มเข้าไปยังฟากฝั่งผกคฝั่งผกคเนี่ยเขาใช้ M79 แล้วก็จรวด RPG ยิงถล่มกลับมาการปะทะกันในวันนั้นหนักมากพี่น้อง แต่ ด้วยกำลังของผกคหรือว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในวันนั้นมีเยอะมากพี่น้องมากกว่าทหารพราน ทหารพรานในวันนั้นเท่าที่จำได้รู้สึกจะ มีกำลังพลชุดลาดตระเวน ประมาณเพียง25นายเท่านั้น แต่ผคมีเป็นร้อยพี่น้อง เขาโอบล้อมพร้อมที่จะเคลื่อนไหวพร้อมที่จะโจมตี จัดการทหารพรานชุดปฏิบัติการของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่966พรานพิทักษ์ไทยเนี่ย คือให้มอดมวยมรณา แต่ นะครับทางทหารพรานเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ใช่หมูเขาก็ไม่ใช่ควาย นะครับเขาต่อสู้ชนิดที่ว่าตายเป็นตาย ยิงชนิดที่ว่าจนลูกกระสุนปืนแทบหมดอะนะครับแต่ ทางฝากฝั่งผคนะครับเขาก็เห็นพวกฐานบ้านจู่โจมค่ายปักธงชัยเนี่ย กินดีหมีกินดีเสือมาจากไหนบอกว่าอย่างนั้นคือไม่ยอมตายเป็นตาย สุดท้ายผคสู้ไม่ได้เขาก็ถอนกำลังถอยออกจากผืนป่า เข้าไปทาง ป่าด้านทิศใต้ ก็คือมุ่งหน้าไปทางอำเภอวัฒนานครไปทางอำเภอกบินบุรีนะครับทิ้งไว้ เพียงร่องรอย และอาการบาดเจ็บเสียชีวิตของทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัย การปะทะกันในวันนั้นมีกำลังพลทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยกองร้อย ที่ 966 พรานพิทักษ์ไทยได้รับบาดเจ็บทั้งหมด 5 นาย เสียชีวิตพลีชีพในที่เกิดเหตุเนี่ย อีก 6 นายพี่น้อง วันที่ 1 สิงหาคม 2525 พลีชีพ 2 นายได้รับบาดเจ็บ 7 นายวันที่ 4 สิงหาคม 25 พลีชีพ 6 นายได้รับบาดเจ็บสาหัส พิการทุพพลภาพอีก 5 นาย นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในผืนป่าเขตงาน 205 207 หรือว่าเขตงานอีสานใต้นั่นเอง วันนี้นะครับผมได้นำเรื่องจริงนะครับมีข้อมูลอ้างอิงนะครับที่วางอยู่ต่อหน้าของผมเนี่ย ผมไปค้นคว้าเปิดอ่าน แล้วนำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟัง นะครับนี่คือเรื่องจริง หากคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นรองผบ.ทบ.เสนาธิการทหารบกผู้บัญชาการทหารบก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายกรัฐมนตรีคณะรัฐบาลทั้งชุด หากได้ชมคลิปของผม นะครับท่านสามารถตรวจสอบข้อมูล ในคลิปได้ว่าเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ ผมนำมาเล่านั้นเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องที่โป้ปดมดเท็จ สามารถตรวจสอบได้ ให้หน่วยข่าวกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในมาดูก็ได้ครับว่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่ผมได้เล่านั้นมันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องเท็จ ด้วยเหตุนี้นะครับ ทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยหลายๆท่านหลายๆคน ก็พยายามจะออกมาเรียกร้อง บอกว่าช่วยทีเถอะรัฐบาลช่วยทีเถอะ เงินผดุงเกียรติจำนวน 3,000 บาทเนี่ย เราจะเอามาดูแลเลี้ยงดูครอบครัวตอนนี้พวกเราอัตคัดขัดสนในด้านความเป็นอยู่พวกเราลำบากมาก ทหารพรานที่ไปร่วมรบด้วยกัน บางคนรอดตายกลับมา ก็มาร้องให้ฟูมฟายบอกว่า ไม่ได้สิทธิ์อะไรเลยได้เพียงบัตรทหารผ่านศึกเอามากอดไว้ สิทธิสวัสดิการที่ได้นั้นมันน้อยมาก เขามาร้องห่มร้องไห้กับผม รบแทบเป็นแทบตาย แล้วเขาไปโยงว่า ที่คนของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ทางรัฐบาลจัดสรรที่ดินทำกินให้เขา ครอบครัวละ15 ไร่ให้เงิน ไปเป็นทุนหมุนเวียนอีก 200,000 250,000 นะครับทำไมรัฐบาลให้ได้ แต่ที่ทหารพรานซึ่งเป็นฝ่ายปราบปรามเนี่ยทำไมรัฐบาลไม่เข้ามาไม่มาช่วยเหลือไม่มาดูแลบ้าง และอีกส่วนหนึ่ง ก็มาร้องให้ฟูมไฟกับผมบอกว่า ทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่หนึ่ง ก็คือ พิการแขนขาหรือว่าดวงตาก็แล้วแต่ รัฐบาล ดูแลเป็นอย่างดีสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกดูแลเป็นอย่างดี เขาบอกกับผมว่าในวันนั้น หากพวกเขาไม่หามร่างของพี่น้อง ทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการสู้รบออกจากพื้นที่การสู้รบ พี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่หนึ่งเหล่านั้น จะสามารถมีชีวิตรอด ออกจากสนามรบได้หรือไม่ ในเมื่อจะช่วย ทำไมไม่ช่วยทั้งทหารที่ได้รับบาดเจ็บพิการทุพพลภาพ ทำไมไม่ช่วยผู้ที่ หอบหาม ร่างของผู้ได้รับบาดเจ็บออกจากพื้นที่ทำไมไม่ดูแลเขาด้วย วันนั้นถ้าพวกเขาตัดสินใจว่าเฮ้ยได้รับบาดเจ็บขาขาดแขนขาดพิการทุพพลภาพไม่เอาออกมาแล้วก็เอารักษาชีวิตกูให้รอดหนีดีกว่าอย่างเงี้ยนะครับพี่น้องที่เป็นทหารที่พิการเขาก็จะไม่รอดชีวิตนะครับเมื่อ รอดชีวิต พี่น้องที่หอบที่หามร่างของพี่น้องที่ได้รับบาดเจ็บออกมาจากผืนป่าเนี่ยเขาก็น้อยอกน้อยใจบอกว่า ทำไมไม่ช่วยเราทำไมไม่ดูแลพวกเราบ้าง ตรงนี้นะครับผมก็จะพูดแบบนี้แหละนะครับถามว่าที่เล่าไม่ได้เล่าเพราะความน้อยใจแต่ผมมองเห็นพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้อง ทหารพรานของผมที่อัตคัดขัดสนในด้านความเป็นอยู่ ที่ทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ แถบอำเภอบ้านกรวดแถบอำเภอละหานทรายนะครับแถบนี้ก็ยังยากจนลำบากมาก ขยับขึ้นไปทางชายแดนสุรินทร์ชายแดนศรีสะเกษเขาพระวิหารขึ้นไป ผาหมออีแดง ขึ้นไปทาง เนิน300ขึ้นไปทางเนิน408เนิน500ขึ้นไปที่น้ำยืนไปที่นาจรวยไปที่บุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็มีความทุกข์ความยากความลำบากอัตคัดขัดสนในด้านความเป็นอยู่ บางคนไม่มีแม้กระทั่งที่ซุกหัวนอน คลิปนี้ผมได้เล่าให้พี่น้อง FC ได้ฟัง และฝากไปถึงผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองอยากให้ฟังคลิปนี้ นะครับอยากให้ช่วยเหลือ คลิปนี้นะครับก็เล่ามาเยอะนะครับแต่ตั้งใจเล่าตั้งใจบอกผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองว่า ให้หันหน้ามาดู ทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2ที่3ที่4ด้วย อย่านิ่งเฉยอย่าละเลย ช่วยด้วย คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ อร่อยพี่น้องกาแฟ นะครับยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับจริงๆแล้วก็น่าจะเอามาโฆษณาได้นะครับรู้สึกว่ารสชาติดี ระบบขับถ่ายดีพี่น้อง